นี่คุยประเด็นเรื่องของโควิด-19 กันยาวๆเลย
ใช่ครับมีหลายประเด็นที่น่าสนใจนอกเหนือจากช่วงที่แล้วที่เข้มข่าวเย็นเสนอไปแล้วเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้ออีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนเรียกร้องอยากให้รัฐบาลเนี่ยจัดการโดยเร็วที่สุดบอกว่าทุกคนเนี่ยพร้อมนะจะช่วยรัฐบาล
ค่ะ
ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งไปฉีดวัคซีนด้วยตัวเองควักเงินจากกระเป๋านะครับไปฉีดตามโรงพยาบาลเอกชนเพื่อจะประหยัดงบประมาณของภาครัฐแต่อย่างที่บอกไปว่ารัฐบาลเอง
สั่งการให้ต้องรีบลำเลียงผู้คนที่ป่วยโควิดระหว่างรอตรวจก็เริ่มมีไข้เริ่มมีไอ
การซื้อวัคซีนโควิด -19 ณปัจจุบันไม่เหมือนซื้อยาทั่วไป
ปรากฏว่าผู้ตายนี่ไอจน
นะจนแพทย์จากศูนย์สาธารณสุข30
พูดไม่ได้เลย
I'm ready to fly with the airline I trust, Turkish Airlines.